สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวโรงแรมลักซอร์ให้ดูกันนะคะ โอเคค่ะ เราเข้าไปดูภายในห้องกันเลยค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะมีกระจกนะคะ อ่างล้างหน้าล้างมือค่ะ แล้วก็มีชักโครกนะคะ ตรงนี้จะมีประตูกั้นให้นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูภายในห้องกันต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ จะมีผ้าม่านให้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ ใครรู้ช่วยเม้นบอกทีนะคะ อันนี้จะเป็นที่นอนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็มีหวีกับสบู่ให้ด้วยนะคะ ส่วนที่นอนกับหมอนนุ่มดีนะคะ ไม่แข็ง อันนี้จะเป็นโต๊ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟาค่ะ มีทีวีให้ด้วยนะคะ ภายในห้องก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเมนูอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นเรทราคานะคะ โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาห้องพักอยู่นะคะ สำหรับโรงแรมนี้นะคะ หนูนาขอให้ 3 ดาวนะคะ